มาได้
เบิด
ยังอ่ะ
เบิดแล้วแต่ว่า ไว้
มันเบิดเด้อ
กันกินเด้อบัด
กินน้ำเพิ่นเป็นอยู่บ่ซั่นน่ะ
อ้ายกินสุก เนี่ย
เอาน้ำ
แซ่บบ่พ่อใหญ่
ไป
โอ้สุดยอดลูกสุดยอด
ลงไป
ลาบหมูนี่สุดยอดแล้ว
ลืมหลงสูตร
เอาพุ่นน่ะไปส่งหมูติ
ไป
ดอกหมูบ่คู่กัน
ซุ่มซ่าม
เฮ็ดหน่อยให้ยอม
พี่น้องหมูบ่คู่กันเนี่ย ดอกเฮ็ดปุ่น
หลวงจังจับตกน้ำบ่ไหลเนาะ หลวงของหลวงเนาะ
พญาหลายพญาหลาย
พุ่นละเข้าไปเว้ากัน พญาน้อยนะ
เราเก็บ
มันบ่แปลกับขามัน
เก็บพญาหลาย
พ่อใหญ่สิเป็นทนายเอง
แซ่บบ่แต่งาม
สุดยอด
งัวเนี่ยมันแล่นไปตกหลุม
ต้องให้ประกวดจะบ่เลือดเบิ่ง
เบิ่งกัน
ว่า
คันมันยังบ่
แซ่บครับลาบหมูครับลาบหมู ลาบหมูลาบหมูนี่แซ่บ
หมู บ้านหมูบ้าน
เออ
มันยังมาอยู่จากป่าอ้อยร่างที่ตัวเขาเว้าไปเฮ้ย
หมูสวนหมูสวน
ไล่ไปแม่เนาะ เขาไป
เอาเลย
พ่อเอิ้นที่เนตรเกียรติบอก เมียกำลังใส่งานอยู่
แล้วก็นอนท่อน
อันนั้นจะใส่ตะกั่วอยู่
ไปเอาฟืน
น้ำเอา
มาลูกเกด
เมียมึงแบ่งไว้หรอมา
ลูกเกด
ไป
อันนั้นเราใส่ตะกั่วอยู่ที่ข้างหลายครับก็มีผู้สื่อมือมันลังมาก
เอาแบ่งใส่ตั้งเอายุ่มตั้งเอายุ่ม
หลายแล้วหลายแล้วบ่ต้องมา